สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเอ่อศิลปินหญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังแบบเปล่งประกายมาก ๆ ในวงการเพลงลูกทุ่งไทยค่ะ เธอคือแอ้มชลธิชาค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทความแอ้มชลธิชาดาวดวงใหม่ลูกทุ่งไทยนะคะ ซึ่งก็ให้ภาพรวมเส้นทางของเธอได้ค่อนข้างดีเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะว่า แอ้มชลธิชาเนี่ยคือใครแล้วเธอเอ่อเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มีอะไรที่ทำให้เธอโดดเด่น แล้วก็น่าจับตามองมาก ๆ ในฐานะคลื่นลูกใหม่ของวงการ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยเส้นทางของเธอกันเลยดีกว่า จุดที่แบบว่าทำให้ชื่อแอ้มชลธิชากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมาก ๆ แบบเอ่อพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้คือการสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด สมัยซ้อน
โห ยี่สิบเอ็ด สมัย
ใช่ค่ะ ในรายการประกวดร้องเพลงดังเลยนะคะ ดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อืมซึ่งอันนี้คือแบบไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะ กับการแข่งขันที่แบบเข้มข้นขนาดนั้น แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องเวทีประกวดนะคะ เรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันนิดนึงก่อน ชื่อจริงของเธอคือชลธิชาชัยมณีค่ะ ปัจจุบันก็เป็นศิลปินในสังกัด แกรมมี่โกลด์
ครับ คือการที่ได้เข้ามาอยู่ในสังกัด Grammy Gold เนี่ยถือว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ต้องมองว่า Grammy Gold เนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่ค่ายเพลงลูกทุ่งใหญ่นะครับ แต่มันเหมือนเป็นสถาบันเลยก็ว่าได้ มีกลไก มีระบบการสร้างศิลปินที่แข็งแรงมาก ๆ ทั้งเรื่องการผลิต การโปรโมท ช่องทางต่างๆ อืม การได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดนี้มันก็หมายถึงการเข้าถึงทรัพยากรระดับท็อปของวงการเลย ซึ่งมันเป็นแต้มต่อสำคัญนะ ที่ช่วยให้ศิลปินหน้าใหม่แจ้งเกิดได้เร็วขึ้นมาก ถ้าเทียบกับการต้องไปสร้างเองทุกอย่าง อันนี้ก็เหมือนเป็นการการันตีคุณภาพไปในตัว และก็การยอมรับในศักยภาพของน้องแอมตั้งแต่แรกเลยครับ
อือหือ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอแจ้งเกิดเลย การเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนถึง ยี่สิบเอ็ด สมัยติดต่อกันนี้มันน่าทึ่งมากจริง ๆ นะคะ แค่คิดถึงแรงกดดันในแต่ละสัปดาห์ที่ต้องรักษามาตรฐาน ต้องหาเพลงใหม่ ๆ มาร้อง ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา มันคงไม่ใช่แค่เรื่องเสียงดีอย่างเดียวแน่ๆ
ใช่ครับใช่
ต้องมีความมุ่งมั่น ความอดทน แล้วก็แบบว่าพลังใจขนาดไหนถึงจะทำได้ขนาดนั้น การยืนระยะได้นานขนาดนี้ ในรายการที่แบบขึ้นชื่อเรื่องการแข่งขันดุเดือด แล้วก็เป็นเวทีที่สร้างศิลปินลูกทุ่งดัง ๆ มาเยอะแล้วเนี่ย มันสร้างแรงกระเพื่อมให้คนดูทั่วประเทศจริง ๆ ค่ะ
อืม จริงครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้เลยก็คือบทบาทของรายการประกวดร้องเพลงทางทีวีในยุคนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะกับวงการลูกทุ่งนะ คือมันกลายเป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งเลย ในการแจ้งเกิดศิลปินหน้าใหม่ไปแล้ว ต่างจากเมื่อก่อนที่อาจจะต้องเดินสายประกวดตามเวทีเล็กเวทีใหญ่ หรือว่าต้องส่ง demo เข้าค่ายเพลงเอาเอง การคว้าแชมป์หลายสมัยติดติดๆกันในรายการที่เรตติ้งดี คนดูเยอะอย่างดวลเพลงชิงทุนเนี่ย มันเหมือนกับว่า เปิดตัวศิลปินไปพร้อมๆ กับการสร้างฐานแฟนคลับไปในตัวเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือผู้ชมได้เห็นพัฒนาการ ได้ผูกพัน เออ ได้เอาใจช่วย น้องแอ้มชลธิชาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ตอนออกซิงเกิลแรกนะ แต่เขามีฐานคนรู้จัก มีคนที่รอติดตามผลงานอยู่แล้วเยอะมาก เนี่ยแหละครับ คือพลังของสื่อทีวีที่ช่วยย่นเวลาในการสร้างชื่อเสียงได้แบบมหาศาลเลย
จริงด้วยค่ะ นอกจากเรื่องความสามารถในการร้องที่พิสูจน์ตัวเองบนเวทีไปแล้วนะคะ อีกอย่างที่ทำให้คนจดจำเธอได้ก็คือเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจน แนวเพลงหลักๆ ก็จะเป็นลูกทุ่ง แล้วก็มีกลิ่นอายหมอลำ ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านอีสานเนอะที่มีสไตล์การร้อง การเอื้อน การเล่าเรื่องที่แบบโดดเด่นมากๆ
ครับผม
แล้วภูมิลำเนาบ้านเกิดของเธอก็คืออำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ จุดนี้เองที่กลายมาเป็นฉายาติดหูเลยว่า ชานุมานสะท้านทุ่ง
อืม คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ จะเห็นเลยว่าเพลงลูกทุ่งกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย มันผูกพันกันลึกซึ้งมาก มันไม่ใช่แค่เพลงนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตเลย การที่ศิลปินลูกทุ่งนำเสนอตัวตนที่เชื่อมโยงกับบ้านเกิด กับรากเหง้าของตัวเอง มันสร้างความรู้สึกใกล้ชิดกับคนฟัง โดยเฉพาะแฟนเพลงในต่างจังหวัด
ค่ะ
การมีฉายาชานุมานสะท้านทุ่งเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่คำสร้อยเท่ๆนะครับ แต่มันคือการสร้าง branding ที่ทรงพลังมาก มันตอกย้ำตัวตนของแอ้มชลธิชาว่า เออ เธอมาจากไหน มีรากทางวัฒนธรรมแบบไหน สิ่งนี้มันช่วยสร้างความแตกต่าง สร้างความน่าจดจำในตลาดเพลงที่มีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยครับ
ประเด็นเรื่องการเชื่อมโยงกับท้องถิ่นนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าในยุคนี้แนวดนตรีอื่น ๆ อย่าง T-pop ก็กำลังมาแรงมาก ๆ เลย แล้วก็สร้างฐานแฟนคลับในเมืองได้เยอะ การที่ศิลปินลูกทุ่งอย่างแอ้ม ยังคงเน้นย้ำรากเหง้าความเป็นอีสานของตัวเองแบบนี้ มันจะมีผลต่อการเข้าถึงแฟนเพลงกลุ่มใหม่ ๆ หรือว่ามีผลต่อกลยุทธ์การตลาดของเธอยังไงบ้างไหมคะ
คำที่ดีครับ จริงๆ แล้วการเน้นเอกลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะปิดกั้นการเข้าถึงแฟนเพลงกลุ่มใหม่เสมอไปนะครับ ในทางกลับกันนะ มันอาจจะสร้างความแข็งแกร่งในตลาดหลักของเพลงลูกทุ่ง คือกลุ่มคนฟังในต่างจังหวัด คนอีสานพลัดถิ่น ซึ่งฐานตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ขณะเดียวกัน ความชัดเจนในตัวตนในรากเหง้าทางวัฒนธรรม ก็อาจจะกลายเป็นจุดขายที่น่าสนใจสำหรับคนฟังกลุ่มอื่น ๆ ที่มองหาความแตกต่าง ความเรียว ความจริงแท้ในดนตรีก็ได้เหมือนกัน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่การนำเสนอที่ต้องมีความร่วมสมัย สามารถสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้ด้วย ซึ่งผมว่าน้องแอ้มก็ทำได้ดีนะ ผ่านเพลง ผ่านภาพลักษณ์ของเขา ส่วนเรื่องกลยุทธ์การตลาด การมีจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้ มันก็ทำให้ค่ายเพลงสามารถวางแผนโปรโมทได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น สร้างเรื่องราวที่น่าติดตามได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งหลังจากสร้างชื่อจากเวทีประกวดจนคนรู้จักทั่วประเทศแล้ว เธอก็ไม่ปล่อยให้กระแสเงียบไปเลย มีผลงานเพลงออกมาต่อยอดความสำเร็จทันที ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ เพราะว่าซิงเกิลแรกอย่างเป็นทางการของเธอก็คือเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน เพลงนี้ถือว่าเปิดตัวได้แบบปังมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพราะเพลงเพราะติดหู แต่เพราะได้นักแต่งเพลงมือทองระดับครูอย่างครูสลาคุณวุฒิมาแต่งให้ตั้งแต่เพลงแรกเลย
ใช่ครับ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
การได้ครูเพลงระดับตำนานมาดูแลตั้งแต่เริ่มแบบเนี้ยมันเหมือนการประกาศเลยว่าค่ายเพลงเชื่อมั่นในตัวเธอมากๆ แล้วก็พร้อมจะผลักดันเต็มที่เลย นอกจากเพลงนี้แล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆ ที่ปล่อยตามมาแล้วก็ดังเหมือนกันนะคะ อย่างแฟนบว่าดอก หรือยกอ้อยอฮัก ซึ่งแต่ละเพลงยอดวิวใน YouTube นี่คือแบบหลักล้านหลายสิบล้านวิวเลย ตอกย้ำความนิยมได้ดีมากๆค่ะ
ครับ การที่ครูสลาคุณวุฒิซึ่งก็ถือเป็นปูชนียบุคคลของวงการเพลงลูกทุ่งเลยนะครับ ตัดสินใจเข้ามาดูแลมาแต่งเพลงแรกให้แอ้มชลธิชาเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การได้เพลงดีๆนะครับ มันเป็นเหมือนเอ่อตราประทับ หรือการรับรองคุณภาพจากคนในวงการระดับสูงสุดเลย เป็นสัญญาณบอกเลยว่าเด็กคนนี้มีของจริง และก็มีความคาดหวังสูง ว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของวงการต่อไปได้ และการตั้งชื่อเพลงว่าคำสัญญาที่ชานุมาน ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันคือการสานต่อตอกย้ำเรื่องราวความเป็นชานุมานสถานทุ่ง ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ไงครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
มันคือการสร้าง story ที่ต่อเนื่อง เชื่อมโยงตัวตนศิลปินกับผลงานเพลงได้แบบลงตัวมากๆทำให้ภาพลักษณ์ของเธอมันชัดเจนแล้วก็แข็งแรงขึ้นไปอีก
ไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในสายดนตรีเร็วมากๆเท่านั้นนะคะ แอมชลธิชายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองในด้านวิชาการด้วย ตอนนี้เธอกำลังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีมากๆ
ครับผม
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เธอไม่ได้หยุดแค่พรสวรรค์หรือความสำเร็จที่ได้มานะ แต่ยังมุ่งมั่นที่จะต่อยอดความรู้ความสามารถทางดนตรีอย่างจริงจัง คือถ้าตอนนี้พูดถึงนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่มาแรงมากๆ มีแฟนเพลงแน่น ๆ แล้วก็มีความสามารถรอบด้าน ชื่อของแอ้มชลธิชาต้องติดอันดับต้นๆ แน่นอนค่ะ
อืม พอมาดูองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่พรสวรรค์ที่เห็นชัดๆบนเวทีประกวด การสนับสนุนจากค่ายใหญ่ จากครูเพลงชั้นนำ เอกลักษณ์ตัวตนที่ชัดเจนมากๆ ที่เชื่อมโยงกับบ้านเกิด ไปจนถึงการไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยการเรียนต่อด้านดนตรี มันทำให้เราเห็นภาพสู่สำเร็จที่ค่อนข้างลงตัวของแอ้มชลธิชาเลยนะครับ มันคือการผสมผสานที่น่าสนใจระหว่าง หนึ่ง คือความสามารถที่พิสูจน์แล้ว
ค่ะ
การเป็นแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยมันไม่ใช่ฟลุกแน่ ๆ แต่คือการแสดงให้เห็นถึงทักษะการร้องเทคนิค ความสามารถในการยืนระยะภายใต้แรงกดดันสูงๆ สอง คือการสนับสนุนระดับ A-list การที่อยู่แกรมมี่โกลด์ได้ครูสลามาทำเพลงให้ คือการเข้าถึงทัพทรัพยากรที่ดีที่สุดในวงการ สาม คือเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่ง การชูความเป็นลูกทุ่งหมอลำ แล้วก็เชื่อมโยงกับชานุมานทำให้เธอแตกต่างน่าจดจำ และ สี่ คือการลงทุนเพื่ออนาคต การเลือกเรียนต่อด้านดนตรีโดยตรง อันนี้แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นในการเติบโตระยะยาว ปัจจัยเหล่านี้มันไม่ได้แยกกันนะ แต่มันทำงานส่งเสริมกันทำให้เส้นทางของเธอดูแข็งแรง แล้วก็มีโอกาสต่อยอดความสำเร็จไปได้อีกไกลเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้สรุปภาพรวมเส้นทางของแอ้มชลธิชาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือการเดินทางจากเด็กสาวคนหนึ่งที่เข้าประกวดแล้วสร้างปรากฏการณ์บนเวที สู่การเป็นศิลปินเต็มตัวในสังกัดค่ายใหญ่ มีเพลงฮิตที่คนยอมรับ แล้วก็ที่สำคัญคือการสร้างแบรนด์หรือตัวตนที่ชัดเจนมาก ๆ มีเอกลักษณ์ผูกพันกับรากเหง้าบ้านเกิดของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชมจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ สรุปได้เลยว่าแอ้มชลธิชา คือภาพสะท้อนของศิลปินลูกทุ่งยุคใหม่ ที่น่าจับตามองมาก ๆ เธอเป็นตัวอย่างของการผสานรากฐานดั้งเดิมของดนตรีลูกทุ่งหมอลำ เข้ากับกลไกการสร้างดาวในยุคปัจจุบัน ที่มีรายการทีวี เป็นเวทีแจ้งเกิดสำคัญ แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียในการต่อยอดความสำเร็จ คือเธอไม่ได้ทิ้งรากเดิมนะ แต่ก็ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ดีมากๆ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าศึกษาสำหรับวงการเพลงไทยเลยครับ
ค่ะ จากที่เราคุยเจาะลึกกันมาวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย เกี่ยวกับเส้นทางการแจ้งเกิดที่รวดเร็วแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ของแอ้มชลธิชา จากแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยสู่ดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่ง ที่มีองค์ประกอบของความสำเร็จค่อนข้างครบเลยทั้งความสามารถเอกลักษณ์ แล้วก็การสนับสนุนจากมืออาชีพระดับท็อป
ใช่ครับ แล้วด้วยพื้นฐานทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย บวกกับการที่ตอนนี้เธอกำลังเรียนต่อยอดความรู้ด้านดนตรีโดยตรงที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ อืม มันก็ชวนให้เราคิดต่อหรือตั้งคำถามต่อไปได้อีกนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ความรู้ทฤษฎี ทักษะทางดนตรีที่ลึกซึ้งขึ้นจากการเรียนในระบบ มันจะเข้ามามีบทบาทในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงลูกทุ่งในสไตล์ของแอ้มชลธิชายังไงบ้าง เราจะได้เห็นการทดลองใหม่ๆ การผสมผสานแนวดนตรี หรือการนำเสนอเพลงลูกทุ่งในมิติใหม่ๆ ที่ต่างไปจากเดิมหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
และอีกประเด็นที่น่าติดตามไม่แพ้กันเลยก็คือ ศิลปินอย่างเธอจะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการรักษาและนำเสนอเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นที่แข็งแกร่งของตัวเอง กับการขยายฐานแฟนเพลง และก็สร้างการยอมรับในระดับประเทศที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ ได้ยังไงในระยะยาว นี่เป็นความท้าทายที่ศิลปินรุ่นใหม่หลายคนต้องเจอนะครับ ก็น่าสนใจว่าแอ้มชลธิชาจะมีคำตอบสำหรับโจทย์นี้ยังไงต่อไป
เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็ชวนให้ติดตามเส้นทางของเธอต่อไปจริง ๆ ค่ะ ทั้งในแง่ของผลงานเพลง แล้วก็การเติบโตในฐานะศิลปิน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่ามนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่งเนี่ยยังคงแข็งแรงเสมอ สามารถปรับตัวแล้วก็สร้างดาวดวงใหม่ๆ ขึ้นมาประดับวงการได้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ